ทุกคนดูสิ ดอก ดอกจิกน้ำเขามาบานแอบบานตอนกลางคืนดูดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากลัวจะไม่ได้เห็นดอกของเขา ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมดอกเขาก่อนเลยนะ ดูสินี่เห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เขาก็ต้องร่วงแน่ๆเลย เราต้องมาถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ก่อนเนาะ เห็นไหมเนี่ย แต่เขายังบานไม่เต็มที่ เขาน่าจะบานกลางคืนหรือเปล่า ถ้าฝนตกกลางคืนเขาก็ต้องร่วงมาแน่ๆเลยเพื่อนๆดูสิเห็นไหมดอกเขา <laughs> สวยไหมดูสิ เรียกว่าห้อยระยะสีส้มๆอ่ะเพื่อนๆสีเขาออกจะส้มๆเนาะ สวยมากๆเลยดูดิข้างบนโอ้เป็นเส้นๆ เมื่อเช้าเขายังไม่บานเลยนะ เนี่ยตอนนี้เขาบานออกมาแล้วอ่ะ แต่ก็น่าจะยังบานไม่สุดน่ะ กลัวว่าเขาจะแอบบานกลางคืนแล้วเช้ามาก็จะร่วงอ่ะแบบนี้ กลัวจะไม่ได้เห็นดอกของเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะร่วงแบบนี้ พอดีเมื่อคืนฝนตกด้วยไง นี่ดูสิเมื่อเช้ายังไม่บานยังไม่เห็นแดงๆ ตอนนี้เริ่มเห็นแดงๆแล้ว ว้าวมองมาทำไมดอกเขาสวยจังเลย แต่ถ้าเขาบานเต็มๆนะเพื่อนๆเขาจะออกเป็นดอกกระจายกระจายเดี๋ยวนะ ขอดูซิว่ามีดอกไหนที่เขาบานบ้างละ ก็ยังไม่ได้บานเท่าไหร่เพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังไม่ได้บานแฉ่งนะคะน่าจะบานกว่านี้ <laughs> บานแฉ่ง มันต้องบานออกออกกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย ดูดิเห็นไหมอ่ะดูกันก่อนชมกันก่อนนะก่อนที่ดอกน้องจะร่วงก่อนตื่นเช้ามาดอกน้องต้องร่วงแน่ๆเลย เก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้รักจังถ่ายอยู่ เอ่อเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะเพื่อนๆจ้าดูสิดูสิดูกันก่อนเลยนะ ดอกจิกน้ำเห็นเพื่อนๆบอกว่ายังไม่เคยเห็นดอกของเขาใช่ไหมก็เลยมาถ่ายอีกรอบนึงนะคะ ต้นนี้ถ่ายหลายรอบแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้เขาก็สวยจริงๆนะเพื่อนๆดูสิเห็นไหมถ้าเขาบานแบบว่าพอดีพอดีพร้อมกันจะสวยมากเลย อันนี้คือเขาตูมแบบแรกแย้มอ่าเห็นไหมคะเพื่อนๆดูดิเป็นเส้นเป็นสายเนี่ยนี่อันนี้คืออันนี้คืออยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ต้นเขาจะมีสองปีกซ้ายขวาเนาะอันนี้มาดูฝั่งขวามือนี่เพื่อนๆอันนี้ดูดอกใกล้ๆนะคะ อันนี้คือส่วนบนเห็นไหมคะเขาร่วงไปแล้วเห็นไหมก้านเขาจะยาวไงก้านช่อดอกเขาจะยาวแบบนี้ ส่วนที่เขาบานไปแล้วเขาก็ร่วง อันนี้จะอยู่ปลายยอดของเขานะคะปลายปลายปลายเส้นสายของเขานี่เพื่อนๆดูสิดูสิดูสิเห็นไหม <laughs> ดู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 ไม่รู้ดอกเขาจะบานกว่านี้ไหมน่าจะบานกว่านี้นะคะเดี๋ยวมาพรุ่งนี้เช้าแล้วจังจะมาดูอีกทีนะนี่ไงนี่ไง ที่เขาบานสุดเขาจะบานแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ช่อที่บานประมาณนี้นี่ช่อที่บานส่วนตรงนี้ยังไม่บานจัดเห็นไหมคะเพื่อนๆดูเห็นไหมสังเกตไหมอันนี้ยังไม่บานจัดนะ เห็นไหมเห็นไหมแล้วมาตรงนี้ปุ๊บชุบชุบชุบอันนี้คือบาน แล้วมาตรงนี้อีกเพื่อนๆอันนี้คือบานแล้ว นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่อนี้เขาก็จะร่วงนี่ไงบานโอ้เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วดอกที่บาน บานสุดก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เขาบานไม่พร้อมกันไงเห็นไหมข้างบนบานก่อนก็ร่วงไปก่อนเพื่อนเลยดูดิข้างบนนั่นน่ะเพื่อนๆดูดิฝั่งนี้ อันนี้คือฝั่งขวามือของต้นนะคะเพราะจะปีกของเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะออกไปซ้ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะออกมาขวาแบบนี้ดูดิเพื่อนๆเต็มเลยเห็นไหมเต็มนี่ไงนี่ไงดูดิดูดิเห็นไหมนี่นี่นี่ตรงนี้ฝั่งนี้บานแล้วฝั่งนี้บานแล้วเพื่อนๆนี่แหละน่าจะบานเต็มที่แล้วค่ะพรุ่งนี้ร่วงแน่ๆเลยเพราะว่าดอกของเขาบานไม่นานดูสิเพื่อนๆนี่ดอกของเขาสีส้มๆสวยไหมคะนี่ไงเมื่อเช้าที่รักจังถ่ายนะยังไม่บานนี่เพื่อนๆเห็นไหมเริ่มบานแล้วเห็นไหมนี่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  สวยไหมสวยไหมสวยไหมดอกจิกน้ำเพื่อนๆจิกน้ำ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 สวยจังเลยดูสิ <laughs> ดูสิอู้สวยจังเลยสวยจังเลยสวยจังเลยนี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูสวยไหมสวยไหมดูสิ อู้สวยจังเลยดูสิ <laughs> เป็นเส้นเป็นสายดูสิดูสิโอ้พอดีรักจังออกมามาแหงนมองก็มาเห็นดอกของเขาไงเกือบไปแล้วไงถ้าไม่ได้มาส่องมองเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะไม่เห็นดอกของเขาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะว่าพรุ่งนี้เช้าเขาต้องร่วงหมดไหมรักจังก็จับสังเกตตลอดเวลาเวลาเขาออกดอกเนาะมาดูอีกทีอ้าวทำไมดอกร่วงหมดแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าดอกเขาบานไม่นานนะเพื่อนๆอ๋อชมความงามดอกจิกน้ำกันนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพาส่องไกลๆนะเพื่อนๆส่องไกลๆของต้นเขานะดูสิดูสินี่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 ส่องไกลๆให้เห็นเห็นไหมคะ อันนี้อยู่ปีกขวานะคะแล้วก็ร่วงลงที่พื้นเห็นไหมคะ เออแล้วก็มาฝั่งซ้ายนะคะนี่ต้นเขาจะเป็นสองต้นคู่ซ้อนกันด้านหลังนะคะด้านหลังมีต้นหนึ่งนะคะซ้อนกัน นี่ เห็นไหมคะฝั่งที่รักจังพาถ่ายตอนแรกฝั่งซ้ายมือเห็นไหมข้างบนสูงๆอ่ะเพื่อนๆดูสิ ว้าวความสวยความงามของเขาเห็นไหมคะดูสิดอกฝั่งนี้เขาก็ร่วงลงมาประมาณนี้เนาะแต่ฝั่งนู้นดอกจะเยอะกว่าร่วงเยอะกว่าเห็นไหมคะเพื่อนๆดู นะเห็นไกลๆไหมคะนี่ต้นของเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะอันนี้คือส่วนที่บนสุดนะคะสูงสุดนี่นี่ด้านล่างนะคะเมื่อกี้ฝั่งนู้นที่รักจังพาดูเนาะเห็นไหมคะจิกน้ำจ้าเพื่อนๆจ้า